ทุกคน มีอะไรจะให้ดูตามมาตามมา นี่เลย เจ้าเทาแลมโบ ไม่ล้นจ่าไม่เรียก เอส เอส อาร์ แปดจุดห้า สวยปะล่ะ มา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  มาดูกันเลย นี่ข้างหลังก็สวยใส่ยางนิโตะ สี่สองศูนย์ เอส ดี สเปคเลยอะขอกอดทีนึงได้ปะ มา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  ไฟท้ายก็สวย แอล อี ดี ด้วย แต่หายบ่อยด้วยนะ กันชนท้ายก็ถอดออกแล้วนะ โอ้โห หล่อสุดๆอ่ะ ขอกอดหน่อยดิ บายนะกมลการยางนะคะ เยี่ยม นี่นี่ยังไม่หมดนะคะ อยากนำเสนอมากเลย ภายในเจ้าคันนี้ โอ้โห ดูสก่อน หรูหราน้องหมาเห่ามากเลยค่ะ ห้องห้อง เป็นไง ยังไม่หมดนะคะ มาดูด้านหลังสก่อน เป็นไง ขนน้องแมวได้หลายตัวเลย มาฟังเสียงสตาร์ทรถกันหน่อยดีกว่าค่ะ มา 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 อื้อหือ อื้อหือ เสียงเพราะมากๆ ชอบกดหัวใจ ใช่กดแชร์ ติดต่ออุ้มมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะคะ